สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับผมไก่ต่อทีเฮ็ดวันนี้จะมาอยู่กับเกมเออฝากไปเรื่องกันเลยดีกว่าชาดนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่รู้เออเลยเปิดไฟได้เนาะโอ้โหต้องหนักเนี่ย โหตอนนี้มีตู้ที่พังแล้วถ้าหน้าจอแดงให้รีบเข้าตู้เราอะตรงนั้น,บน,บนมบ้งอางไอุ้ญแจเฮ้ยจะบอกว่าไอ้คนแดงที่ต้องไปเปิดกล่องี่

โอ้ยเออไม่เพื่อนมันแบบชั้นตู้เลยอ่ะโอ้มีชั้นบนด้วยตรงนี้มีตู้ไหมไม่มีเดี๋ยวื่องนี้เตือนมันมาแล้วหรอวะโอ้ยเอ้าวันดีสวัสดีครับสาย ไปหอมหาตู้เพื่อนกู็จะหาหมดปั๊บหนึ่งเลยเป็ประตูหน้าเลยโอเคมันน่าจะไปมั้งเชื่อเชื่อถือได้เชื่อ

เดิมผ่านไปแล้วสมอหันได้เลยมันเดิมผ่านไปแล้วสดมผ่านเียวเดิมผ่านค้วอะไรกูโดนดึงออกจากตู้อ่ะแตตั้าย่ายเหรอเกมได้เนี่ยเข้าป้านด้วย đốt lên màu, tay bác, ơi, mày gieo ơi, đi to tiếp